ส่องความน่ารักของเด็กน้อยชิกิต้ากันล่าสุดคุณแม่ของน้องชิกิต้ามาลง IG Story เป็นรูปน้อง CANNY น้องชิกิต้าของเราเมื่อ 3 ปี แล้วก็ใส่เพลง Dream ด้วย ซึ่งเพลงนี้หลายคนบอกว่าได้ยินทีไรก็ซึ้งมากๆน้ำตาคลอตลอด
Sometimes I don't know who I am.
ซึ่งรูปนี้น้องชิกิต้าน่ารักมากๆค่ะ หลายคนบอกว่าอยากจะเห็นผมดำน้องอีกจังเลย ภาพนี้คือต้องใช้คำว่าสวยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับภาพนี้เหมือนกับว่าพวกเราอะค่ะ ตั้งตัวไม่ทัน คล้ายๆกับปีที่น้องเดบิวต์ล่าสุดนี้นะคะ แล้วก็มีการไปแฟนมิทติ้งต่างๆนี่นะ คือโตเร็วมากเป็นสาวเร็วมาก อีแม่ไม่ทันตั้งตัวเลยค่ะลูก แต่ว่าภาพนี้ค่ะยังอยู่กับความก้ำกึ่งก้ำกึ่ง เหมือนว่าน้องยังไม่โตเท่าไรเลยนะคะเนี่ย โอ้โห โตเร็วจริงๆมัมมี่ลงภาพหนูเมื่อ 3 ปีก่อน ตอนนั้นคือ 12 เองนะคะเนี่ย ตอนนี้โตเป็นสาวเยอะแยะแววความสวยก็มาตั้งแต่เด็กๆนั่นแหละ น่ารักจริงๆค่ะ และก็พูดถึงงานของน้องๆเบมอนกันสักหน่อยนะคะ ล่าสุดสำหรับงาน Venue 101 ที่ญี่ปุ่นวันเสาร์นี้เบมอนเนี่ยจะไปแค่ 3 คน ได้แก่รุกะ น้องแพรและก็อาสาค่ะสู้ๆ เพราะว่าอีก 4 คนเนี่ยค่ะไม่ได้ไปสัมภาษณ์เพราะว่าเป็น minor อยู่ญี่ปุ่นไม่ให้ minor ออกอากาศเกิน 2 ทุ่ม ซึ่งงานนี้เขาเริ่ม 3 ทุ่มเลย ก็คืออายุไม่พ้น 18 ทำงานหลัง 4 ทุ่มบ่ได้ค่ะ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะ เอ็นดูมากมาย คืองานเริ่ม 5 ทุ่มเวลาที่ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าเวลาไทยก็คือ 3 ทุ่มนั่นเอง น้อง CANNY คงจะบอกว่าอันนี้ไปกันเถอะแต่อย่าลืมหิ้วของกินมาฝากด้วยนะ minor ค่ะก็คือผู้เยาว์ที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ แม้ว่าจะแอบเสียดายค่ะที่รอบนี้อาจจะไปไม่ครบทุกคน แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะ ตามกฎกติกาของบ้านเมืองเขานั่นเองค่ะ พี่ๆไปออกงานเท่านี้ก็อย่าซนกันนะ
日本のファンの皆さん、私たちベイ
8日土曜日11時から生放送です。
見てね。